เหมือนกับคุณปอเพราะคุณแม่เคยบอกว่าปอเขาพูดจาดีเขาสุภาพเขาสุขุมแบบนี้แม่ชอบแม่เลยรับให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแม่ลองดูคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่เราได้มาว่าใช่คุณปอหรือเปล่า
โดรนก็บินเล่นสนุกสนานเลย ล้อเป็นไร
นี่นี่นี่คุณผู้ชม ทีมข่าวเราได้คลิปนี้มาเป็นเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับคุณผู้ชมที่สนามแข่งรถแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี ผู้ชายที่ใส่เสื้อดำแล้วก็คลิปลายขาวเนี่ยเป็นไฮโซปอหรือเปล่าเราดูไกลๆเราไม่รู้แต่คนที่เอามาเผยแพร่เขายืนยันว่านั่นแหละไฮโซปอ ตอนนั้นเนี่ย ไฮโซปอแข่งรถแล้วแพ้ แพ้แล้วไม่ยอมแพ้ครับเอาปืนออกมาขู่คณะกรรมการด้วยนะฮะ
อืม
อ่ามันมีช่วงที่ว่าเขาแข่งรถกันอีท่าไหนจนปอแพ้แล้วไม่ยอมแพ้ครับ
เดย์เป็นคนนำนะครับ พี่ปอเป็นคนตามจังหวะนี้นะครับ ยังคู่กันอยู่นะครับ จังหวะที่เดย์เริ่มสะบัดนี่เริ่มทำการ drift นะครับ สังเกตจากล้อหน้านะครับ เริ่มเฟนพลิกกลับมาในจุดที่เริ่มสตาร์ท drift อันนี้ถูกนะครับ แต่ว่าด้วยจังหวะที่ว่าพี่ปอก็มาเร็วนะครับจังหวะพลิกของเดย์ในเป็นในในตามลายพลิกของเดย์เนี่ยเลยไปติดกับรถพี่ปอ
คือไอ้จังหวะดริฟแบบนี้อ่ะที่ รถของคุณปอเนี่ยขับตามอยู่แล้วแล้วเขาดริฟแซงไป
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงเนี้ย
เพื่อที่จะนำเร็วขึ้นเนี่ยเขาบอกในหลักการแข่งรถมันทำได้
ตอนที่เราได้
มันเลยทำให้รถไฮโซปอเนี่ยก็ล้าหลังไล่หลังเข้าไปอีกเนี่ยนะครับเขาบอกไม่ผิดแบบนี้ทำได้
brief นักแข่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันหลังเนี่ยต้อง
ล่าสุดไปตรวจสอบครับ
ระวังคันหน้า
ไฮโซปอนี่เคยมีประวัติต้องคดีพกปืนไม่ได้รับอนุญาตเมื่อปี
นะต้องมีพื้นที่ให้คันหน้าพลิก นะครับต้องมีพื้นที่ให้คันหน้าพลิกนะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีคดีเกี่ยวกับการซื้อขายของไม่ถูกกฎหมายเมื่อปี
ในเมื่อ คันหลังเนี่ย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมไปถึงคดีล่าสุดก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
โดรนก็บินเล่นสนุกสนานเลย
ทั้งสองข้อหาเก่าเป็นข้อหาที่ไฮโซปอต้องโทษและเป็นคดีที่สิ้นสุดอายุความแล้วไม่มีผลใดๆอ่านี่ก็เอามาเรียนให้คุณแม่พนิดาได้ทราบ
ค่ะ คือจริงๆ ชาวโซเชียลอะค่ะ พยายามช่วยกันขุดหรือว่าหาข้อมูลต่างๆมาช่วยในเรื่องคดีคุณแตงโมเยอะเลยค่ะ
อืม ครับ อย่าว่าชาวโซเชียลเลยครับแม้ว่าคนในแวดวงเดียวกันก็ขุดคนที่เกี่ยวข้องคดีนี้เหมือนกันแม้กระทั่งกับทนายกฤษณะที่คุณแม่พนิดาเนี่ยแต่งตั้งเป็นทางการแล้วเขาก็ไปขุดแล้วมาโพสต์บอกว่าทนายของคุณแม่เนี่ยเคยมีคดีฉ้อโกง ติดตัวด้วยนะฮะ